สวัสดีค่ะ Naanong ลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องมาพร้อมกับเคล็ดลับก้นครัวจากสิ่งเหลือใช้ที่เราบางครั้งเรามองข้ามไปในการดับกลิ่นคาวเนื้อสัตว์ที่เราเอามาประกอบอาหารนะคะ ตามน้องมาเลยค่ะ น้องใช้อะไร วิธีการล้างเนื้อสัตว์ให้หมดคาวเนี่ยเราก็สามารถทำได้หลายอย่างหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะการล้างด้วยโซดา ล้างด้วยเกลือ อันนี้เกลือนะจ๊ะ หรือเราจะล้างด้วยแป้ง ไม่ว่าจะเป็นแป้งมันแป้งข้าวเจ้าอะไรเนี่ย แป้งพวกนี้นะคะ ใช้ได้หมดเลย แต่อีกสิ่งหนึ่งบางครั้งเราลืมไปมองข้ามไปนะคะ เราสามารถล้างเนื้อสัตว์ให้หมดคาวด้วยน้ำซาวข้าวที่เราใช้หุงข้าวทุกวันนี่แหละค่ะ วิธีการล้างเนี่ยก็เหมือนการล้างทั่วไปนะคะ ที่เราเคยใช้กัน น้องๆก็จะนำมาเคล้าเกลือก่อนค่ะ หลังจากที่เคล้าเกลือแล้วเนี่ย เราก็เอามาแช่ในน้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวกันทุกวันนี่แหละค่ะ ล้างแบบนี้เลย เอาแช่ไว้สักครู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเช็ดๆถูๆเขาสักหน่อย ขัดๆเขาสักหน่อย แล้วเราก็เอาไปล้างน้ำสะอาด เพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้เนื้อหมูหรือว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกุ้งไก่ปลา เนื้อวัวนะคะ ของทะเลได้หมดเลย นี่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ ด้วยน้ำเปล่า หลังจากที่ล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้วเนี่ย กลิ่นคาวต่างๆก็จะหมดไปเลยนะคะ น้องๆทำแบบนี้ก็ได้ความรู้มาจากยายละค่ะ ยายสอนน้องๆมา ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ใช้น้ำซาวข้าวให้เกิดประโยชน์ น้ำซาวข้าวที่เราล้างเนื้อสัตว์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เราสามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ ต้นไม้ก็จะงอกงามดีด้วยนะคะ มีประโยชน์เพิ่มขึ้นอีก เห็นไหมคะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากกว่าที่คิดจริงๆ น้องๆก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องๆขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย